กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่กับผมนะเกมใหม่ล่าสุดมาแล้วนะเวอร์ชันภาษาอังกฤษภาษาจีนที่เราเล่นไปนะ <laughs> มาแล้วนะผม เปิด soft launch ประเทศ เอเชียเรานี่แหละนะครับผม ประเทศแรกเลยนะครับภาษาอังกฤษน่าเล่นมากๆเลยก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอเปอร์ท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าเป็นพุทธลิงเวฟเซสโลคาบาพับจีฟรีไฟอาร์วีมีโปรโมชั่นทุกวันของไคสตาเรียเกนชินอิมแพค นะมีเยอะแยะมากมายนะเกมบอลต่างๆมีหมดทุกเกมนะเกม store ไทยใหญ่ นะแล้วก็ฝากไปด้วยสำหรับ ใครเล่นอยู่นะฮะ Ragnarok Classic M เป็นที่นิยมมากนะฮะสนุกภาพสวยนะฮะใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นนะฮะรับเติมแพ็คไลน์แอดเฟซบุ๊กไซต์ตามนี้ทักมาเลยที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการต่อ 24 ชั่วโมงเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม ทักมาเลยนะจ๊ะแอดมินเราใจดีนะครับผม เกมนี้ผมบอกเลยว่าลูกเล่นไม่เหมือนใครภาพสวยมากแต่นี่ยังปรับภาพไม่ได้นะ เดี๋ยวผมพาไปปรับนะฮะ เกมนี้คือผมเคยพา stream แล้วนะตอนที่เป็น store จีนเนาะไต้หวัน อันนี้มา global แล้วนะครับผม ก็จะเป็นอะไรที่แบบ แปลกดีอ่ะมันจะมีพูดด้านหลังเราอ่ะ มันจะใช้พูดได้อะไรได้อย่างเงี้ยครับ สนุกเลยแหละครับผม เอ้าเดี๋ยวโทษนะฮะ ผมไปกดอะไรวะเนี่ย <laughs> จอย่อไปเฉยเลย เดี๋ยวปรับภาพมันจะสวยกว่านี้นะฮะ ก็ต้อง เคร่งครัดในการที่เขาสอนนะฮะ เพราะว่าบรรยากาศเกมมันสวยแน่ๆเดี๋ยวผมปรับให้ดูนะ คือเวลาเขาสอนเราต้องจำไว้ด้วยนะครับผมมันจะเป็นระบบแบบค่อนข้างจะใหม่นะฮะ จะมีพูดด้านหลังเราอะไรเงี้ยนะฮะจะมีการใช้ skill ฝั่งซ้ายถ้าไม่ตายนะฮะถ้าผมจำไม่ผิด ผมเคยทำไกด์แนะนำไปอยู่นะฮะตอน stream store จีนนะเนาะ ก็ไปดูได้ครับจะได้เข้าใจ หรือว่าท่านศึกษาเองก็ได้นะครับมันไม่ยากหรอกนะนิดหน่อย มันจะมีท่าไม่ตาย แล้วก็ท่าฝั่งขวามือท่าไม่ตายสัตัวของแต่ละตัวซ้ายมือล่างนะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยไอ้ 60% นี่แหละ แม่งโคตรสำคัญเลย คือลูกเล่นมันเยอะครับ ไม่ใช่ turn-based ธรรมดานะฮะ ก็ยินดีด้วยนะเกมมาแล้ว หายเงียบไปนานมากครับ มาเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ ก็สบายใจเรานี่แหละนะ ใช้พูดโจมตีไปเหมือนเดิมนะฮะ เฮ้ย ตีไม่ได้เหรอ เนี่ยทำไมตีไม่ได้วะแปลก ไม่เป็นไรครับก็ไม่ต้องใช้ เอ้า งง อันล่างหรือเปล่า อันล่างก็ใช้ไม่ได้เฮ้ยผมลืมว่ะ มันต้องใช้ skill อะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้แล้ว ก็ทำไมไม่ตีวะ เออ ลืมโทษทีนะฮะตอนเล่นจีนมันยังเข้าใจอยู่ <laughs> พอเป็นภาษาอังกฤษงงเลยตอนนี้ ลองเล่นดูครับลองเล่นดู ไม่ยากหรอกเดี๋ยวท่านก็เข้าใจเองแหละแต่ผมไม่ได้นั่นนานนะผมลืม บอกเลยว่าเกมนี้ไม่มี APK นะครับต้องต่อ VPN เท่านั้นนะครับผม ต่อ VPN อะไรก็ไปดูใต้คลิปได้ครับ สนุกเกมเนี้ยบอกให้ อยู่ที่การเปิดกาชานะไม่รู้ว่า <laughs> จะแจกอะไรเนาะ แม็กแล้วปึ้งนะฮะ ปังเนี่ยแปลก็ได้ครับจะได้เข้าใจ แต่เล่นจริงๆก็จะเป็นพื้นฐานมากๆนะ มันจะมีพูดด้านหลังเราอะใส่ได้ นี่อันนี้เราตัวหลักเราแล้วเราก็ต้องหาพูด เหมือนเราเลี้ยงพูดอะเหมือนเลี้ยง summoner monster เราได้ตัวไหนก็ เลือกใช้เอานะฮะ สนุกเกมนี้ลองเล่นดูนะฮะ store นอก ซอฟรัฐประเทศแรกเลย แม่งไม่เข้าไทยด้วย <laughs> เนี่ยประมาณนี้ภาพกราฟิก อันนี้ก็ใส่ชื่อไปตึ๊ดๆๆๆเอ้าเดี๋ยว ได้ไหม ชิบหายชื่อผิดระเบียบอีกแล้วนะฮะ โอเค <laughs> มาแล้วครับอันนี้สอนจริงแล้วนี่ตัวแจกนะฮะ skill แรกพูดด้านหลังยิงเปี้ยงนะฮะ บอกเลยกราฟิกเดี๋ยวปรับภาพแล้วท่านจะร้องโอ้โหเลยนะฮะ ทั้งพูดทั้งตัวเรา โจมตีได้หมดนะฮะ อยู่ที่ดวงจะเปิดกระชาแล้วตอนนี้ถ้าได้ตัวดีก็โอ้โหว้าวเลยนะฮะ ผมจำไม่ได้ภาษาจีนมันเกมภาษาจีนมันชื่ออะไรนะไปหา tier list ได้อยู่นะ น้องกระต่ายนะใช้ไปก่อนนะ ปั่นไปก่อน แจก3ตัวซามูไรได้นะครับซามูไรหาว่าไปนะฮะ จะมีตัวซามูไรนะ นี่เราก็ใส่ไปตัวไหน ไม่ยากหรอกศึกษาแป๊บเดียวนะท่านจะรู้เองแหละ ไอ้ซามูไรมีพูดไหมไม่มีฮะ ซามูไรมาช่วยก่อน นี่ฮะ ก็ turn-based ยอดนิยม แต่ว่า มันก็ หลากหลายหน่อยนะต้องจำให้ได้มีทั้งตัวละครมีทั้งพูดนะฮะ แต่ก็เล่นไม่ยาก แต่ว่าภาพนี้แน่นจัดนะฮะ อันนี้ก็ชนะธาตุ buff ธาตุนะประมาณนี้ ปกติทั่วไปแสงมืดแล้วก็เขียวน้ำไฟ ดินประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ท่าไม่ตายซ้ายมือล่างนะครับ 80% 101อะไรเงี้ยจะยิงแรงตามนั้น ได้ไหม ไม่ได้ อ๋อได้ครับผม ดาบซามูไรครับรอเลยนะถ้าไม่ตายหลัก มันต้องกดซ้ำด้วยนะถ้าไม่ซ้ำมันไม่ตีนะผม ไอตัวเนี้ยซ้ายมือบนนะ เอาละฮะซัมมอนแล้วตอนนี้ วันแรกก็ได้ประมาณ2ใบนะฮะ โอ้โหแจกน้อยจัด <laughs> มาไปซอฟรัส มาเลเซียนะครับผม อันนี้น่าจะตัวแจกนะ ชัดเจนนะฮะ <laughs> แล้วก็ อีกใบหนึ่งเหรอ โอ้โหเนี่ยเวลาเปิดซอฟต์รัฐเป็นบางประเทศชอบแจกน้อยนะฮะ นี่วัน จะบอกนะว่าแจก ไม่น่าหรอกนะฮะ ก็เดี๋ยวดูซองจดหมายนะฮะโอ้โหแจก10ใบไว้รีได้ครับ ก็ใช้เวลานิดนึงฮะเนี่ยรับซองจดหมาย แล้วเราก็ไปรีครับผมไม่ได้ออกใหม่ ปังเนี่ยผมขอทองเลยฮะ อย่างนี้รีง่ายหน่อย ไม่เห็นด้วยคือว่าสีอะไร สคริปต์ข้าม มีไหมตัวทอง ได้ว่ะ มาว่ะเนี่ยท่าน5ดาวมา โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย หัวสองสีเลยครับผม เวรกรรมเนี่ย โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา battle จัด line up ก่อนนะฮะ แครอทไปก่อนนะลูก แต่แครอท แต่ก่อนผมใช้มันก็โอเคนะ เอา แครอทเป็นตัวหลักเหรอเวรกรรมใช่ไหมเนี่ย เอาไอหานี่เป็นพูดเหรอวะเนี่ย ผมไม่แน่ใจตัวหลักตัวรองตัวพูดอะไรเงี้ย พูดมันเป็นตัวหลักได้หรือเปล่าเนี่ยต้องลองดูนะครับผม ไม่เป็นไรใส่ก่อนได้เปรียบนะ Battle เนี่ยมันใส่ได้2ช่องนะ แต่เกมนี้มันจะงงๆหน่อยตรงที่ว่าไอ้พูด ด้านหลังนี่แหละ เอา แป๊บนึงนะ ด่านไหนวะ อ่ะ ด่านหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนี่เนื้อเรื่อง Battle แต่เนี่ยตัว5ดาวผมมาแล้ว คูณ2 auto นะฮะ ตามจริงไม่ต้อง auto ก็ได้ พูดด้านหลังเราจะได้เห็นนะ นี่พูดด้านหลัง ไปเยี่ยงโอ้โหตีหมูด้วยเนี่ย แต่ว่าตัวหลักผมไม่แน่ใจนะ มันเปิดยังไง แต่ตัวผู้นี้อยู่ด้านหลังเรา ตัวหลักอาจจะแจกก็ได้ประมาณนั้น ก็ไปปรับภาพให้สูงสุดเลยครับ ภาพจะสวยนะฮะ ก็น่าเล่นแต่ต้องทำความเข้าใจหน่อยหนึ่งนะฮะก็ประมาณนี้ครับ เจอใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม